สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy very Nuch ก็จะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้สวยๆเหมือนเคยอีกนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะคะ ที่ตอนนั้นนุชเคยถ่ายให้ดู แต่ว่านุชไม่ได้มีรายละเอียดให้นะคะ มีแต่ชื่อให้ วันนี้นุชจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ดอกไม้อันนี้นะคะเพื่อนๆชื่อว่า Monarda didyma นะคะ อีกครั้งนะคะ Monarda didyma นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่มีสีแดงสวยงามนะคะเพื่อนๆ มีความสูงประมาณ 70-80 เซนติเมตรนะคะ สามารถปลูกได้กลางแสงแดด เจริญเติบโตได้ดีในดินที่ อุดมสมบูรณ์ด้วยสารอาหาร เหมาะกับที่ชื้นและก็ ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบความชื้นในฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ยืนต้นที่มีชีวิตชีวา และเป็นที่รักของผึ้งและผีเสื้อ นะคะ แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า มันดอกมันเริ่มจะสีจางๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันออกดอกมาได้หลายอาทิตย์แล้วนะคะ ทีนี้ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ จะออกดอกเต็มที่ช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคมและกันยายนนะคะ มีแหล่งกำเนิดมาจากอเมริกาเหนือค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ นุชก็มีข้อมูลประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยว เรามา จบคลิปของเราด้วย ใกล้ๆชัดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีดอกอะไรเพิ่มเติม นุชจะพามาดูอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ พอดีที่บ้านนุชก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้สีแดงชนิดเดียวกัน เดี๋ยวนุชพาไปดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ พอดีของนุชเพิ่งจะปลูกนะคะ มันก็เลย ดอกไม่เยอะเหมือนของเพื่อนบ้านนะคะ มีอยู่นิดหน่อยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวนุชให้ดู นี่ค่ะ เป็นดอกไม้สีแดงพันธุ์เดียวกับ ของเพื่อนบ้าน เมื่อสักครู่นี้นะคะ อีกหน่อยของเราก็คงจะ กอใหญ่เหมือนกับของเขานะคะ พอดีของเขาปลูกไว้นานแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ สำหรับคลิปดอกไม้สีแดงของเราก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้มีดอกไม้สวยๆที่ไหนอีกนุชจะพาไปดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมช่อง Happy Very Nuch เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด